ค่ะหนึ่งสิ่งที่ห้ามลืมนะคะถ้าคุณป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายวันนี้มาพบกันกับอาจารย์เปิ้ลนะคะเมื่อกี้ไม่มีเสียงนะคะเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะคะหนึ่งสิ่งที่ห้ามลืมถ้าคุณป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแม่นะคะทำไมเราพูดอยู่คนเดียวนะคะเราพูดอยู่คนเดียวนะคะเอ๊ะที่ไหนได้เราคิดว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆแล้วเราไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงนะคะ หนึ่งสิ่งที่ห้ามลืมนะคะถ้าคุณป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายทักอาจารย์ใหม่สิเมื่อกี้ไม่มีฉันไม่เห็นใครทักเลยนะคะมามามามีเวลาน้อยมีเวลาน้อยนะคะเริ่มต้นกันใหม่นะคะหนึ่งสิ่งห้ามลืมถ้าคุณป่วยโรคไตระยะสุดท้ายแต่ก่อนที่เราจะไปกันนะคะแชร์กันก่อนนะคะทักทายอาจารย์ก่อนแล้วยังได้ยินกันอยู่ไหมเนี่ยนะคะได้ยินกันไหมจ๊ะที่รักนะคะได้ยินไหมนะคะอันนี้นะพูดถึงเรื่องขนมจีนก่อนนะพูดถึงเรื่องขนมจีนก่อนนะคะขนมจีนคนไข้โรคไตทานได้ ขนมจีนคนไข้โรคไตทานได้นะคะสองจับเล็กๆเท่ากับข้าวสวยหนึ่งทัพพี สี่จับเล็กๆเท่ากับข้าวสวยสองทัพพีเปลี่ยนกันกับข้าวนะคะอ่ะโอเคแม่พี่ดูซิได้ยินเสียงไหมนี่นะคะเสียงจะหายไปอีกไหมคะ แม่ปวดดูซิ
มันยังไม่ขึ้นเนี่ย
มันยังไม่ขึ้นนะคะเป็นไงบ้างนะคะตอนนี้ก็เห็นมาตั้งเยอะแล้วนี่นะคะทุกคนนะคะมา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 นะคะอ่ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณพรมาคนแรกเลยนะคะ นะคะติดตามเกือบเดือนแล้วขอบคุณมากใครมีคำถามถามได้นะมาอาจารย์อยู่กับเราสิบนาทีนะคะสิบนาทีเพราะอาจารย์จะต้องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะอยู่โคราชบ้านช่องไม่กลับนะคะ ขนมจีนสี่ทัพพีขนมจีนสี่จับเล็กๆเท่ากับข้าวสวยสองทัพพีขนมจีนสี่จับเล็กๆเท่ากับข้าวสวยสองทัพพีให้โปรตีนสี่กรัม ให้โปรตีนสี่กรัมค่ะสวัสดีนะคะพี่นีนะคะได้ยินชัดเมื่อกี้ไม่ได้ยินค่ะทุกคนค่ะพูดอยู่คนเดียวนะคะพูดอยู่คนเดียวนะคะขอบพระคุณมากไปต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะไปหนึ่งสิ่งที่อาจารย์บอกว่าห้ามลืมนะคะนะคะ apple cider ทานได้หรือเปล่านะคะคุณคุณบาร์บี้ต้องบอกว่าคุณเป็นไตระยะที่เท่าไหร่คะมาจาก TikTok ถามอาจารย์นะคะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ถ้าไตระยะต้นๆพอทานได้บ้างแต่ไตระยะ สาม บี สี่ ห้าอาจารย์ไม่ค่อยอยากให้ทานนะคะเนาะโอเคสวัสดีนะคะคุณสุวรรณีคุณอรุณีนะคะคุณชยันพานะคะพี่นีคุณปานีนะคะคุณกนกวรรณคุณสมทรงนะคะโอเคไปต่อนะ ขนมจีนคุณทานได้แลกเปลี่ยนกับข้าวนะก่อนจะไปเรื่องที่อาจารย์บอกนะคะน้ำยาต่างหาก ที่ต้องระวัง น้ำยาขนมจีนนะคะไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ไม่แนะนำ TikTok ถามอาจารย์ว่าไตระยะ สาม เอ สามารถทานน้ำตะไคร้แทนน้ำไม่แนะนำให้ดื่มแทนน้ำ ให้ดื่มพอชุ่มพอชุ่มชื่นหัวใจนิดๆหน่อยๆพอได้ค่ะอาจารย์ไม่ค่อยอยากให้ดื่มน้ำแทนเออจริงๆแล้วน้ำเปล่าดีที่สุดนะจ๊ะนะคะคุณตุ๊กติ๊กนะคะโอเคเนาะสิ่งสำคัญก็คือตัวน้ำยาขนมจีนไม่น่ากลัวเมื่อบอกขนมจีนไม่เป็นแป้งหมักกินได้ไหมอาจารย์จริงแล้วขนมจีนก็คือ หมวดข้าวแป้งเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้กินขนมจีนทุกมื้อทุกวันเนี่ยเนาะค่ะนะพี่นี่เออคุณพี่บอวิวเนาะเราไม่ได้กินขนมจีนทุกมื้อทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้บ้างเปลี่ยนกับข้าวนะจ๊ะเนาะทีนี้น้ำยาต่างหากที่คุณต้องระวัง น้ำยานะคะอันเนี้ย สิ่งที่ห่วงก็คือก็คือหนึ่งโซเดียมสิ่งที่ไม่น่าห่วงก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแกงเผ็ด กะทิก็น่าห่วงถ้าใส่เยอะไปอาจารย์เปิ้ลแนะนำเทสตี้ฟิตนะคะเพื่อนวิขอกะทิธัญพืชหน่อยแล้ว นะคะขอกะทิธัญพืชหน่อยนะคะเอ่อกะทิถ้าเป็นกะทิธัญพืชทำจากน้ำมันรำข้าวพอได้ค่ะทุกคนนะคะกะทิถ้าเป็นแบบนี้ใช้ทำใช้ทำน้ำยาขนมจีนพอได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นทั่วๆไปนะคะถ้าเป็นขนมจีนยาแกงกะทิเราก็ต้องระวังเรื่องโพแทสเซียม เพราะฉะนั้นขนมจีนทานได้แต่น้ำยาต้องทำเองทำน้ำยาเองทำยังไงนะคะก็ในตำราอาจารย์เปิ้ลก็มีบอกนะขนมจีนน้ำยาจะเป็นขนมจีนน้ำยาไข่ขาวก็ได้หรือหรือขนมจีนน้ำยาปลาก็ได้นะคะเราทานได้แต่ว่าต้องทำขนมจีนน้ำยาลักไตนะทุกคนในตำราใครมีก็เอาไว้แต่ว่าใครสั่งก็รอหน่อยนะคะ ร้อยร้อยชุดเลยค่ะทุกคนเพราะเป็นโปรโมชั่นไงหมดโปรแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทานขนมจีนเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราเอาไปทำน้ำยาเองที่เราควบคุมโซเดียมได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะแต่ถ้าเราซื้อเขาอาจารย์ไม่แนะนำเนาะทีนี้สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะไปไหนมาไหนนะทุกคนนะคะห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะไปไหนขึ้นเหนือล่องใต้อยู่บ้านไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือไปทำงานหรือไปออกไซต์งานอะไรก็ตามสิ่งนั้นก็คือเรื่องของโปรตีนค่ะ โปรตีนที่ตามระยะไตของตัวเองนั่นแหละ โปรตีนตามระยะไตของตัวเองไม่ใช่ของเพื่อนเราต้องจำให้ได้ว่าวันหนึ่งนะคะ เรากินโปรตีนได้กิน ไข่ขาวได้วันละกี่ฟอง กินข้าวสวยได้วันละกี่ทัพพี ผักก็ไม่เท่าไหร่หรอกผักหนึ่งทัพพีให้โปรตีนหนึ่งกรัมผักถ้าถ้าลวกลวกต้มต้มวันหนึ่งก็ได้จะประมาณสักสามสี่ทัพพีได้ได้นะคะแต่ถ้าเป็น ตัวเองคนไข้โรคไตต้องรู้ว่า ตัวเองกินไข่ขาวได้วันละกี่ฟองไตระยะสุดท้ายนะ สาม บี สี่ ห้า นะนะคะหรือ กินข้าวได้วันละกี่ทัพพีขอถามคำหนึ่งค่ะที่อยู่กับอาจารย์เปิ้ลใครที่ทราบว่าตัวเอง มีโควต้ากินไข่ขาวได้วันละกี่ฟอง กินข้าวได้วันละกี่ทัพพี ตอบอาจารย์กดเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะ TikTok เหมือนกันนะคะ TikTok เหมือนกันนะคะใครที่ทราบว่าตัวเองต้องการโปรตีนต่อวันเท่าไหร่กินไข่ขาวได้วันละกี่ฟองกินทับเอ่อข้าวสวยได้วันละกี่ทัพพีกดเลขหนึ่งให้อาจารย์ทีค่ะ หรือว่าตอบว่าทราบก็ได้แต่ว่ากดเลขหนึ่งก็ดีมันง่ายดีนะคะกดเลขหนึ่งหน่อยค่ะนะคะซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เปิ้ลได้จากไหนคะคุณตุ๊กติ๊กถามอาจารย์เปิ้ลนะคะจากเพจอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลนะคะพิมพ์คำว่าอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลนะคะก็จะมีเอ่อเพจ เพจที่มีคนผู้ติดตามประมาณ หกหมื่น กว่าท่านนะคะหรือว่าเป็นเพจที่มีผู้ติดตามอยู่ประมาณพันกว่าท่านก็เป็นออเปิลนักกำหนดอาหารวิชาชีพก็มีนะคะก็ทักมาที่ข้อความเพจที่ Facebook ได้เลยนะคะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะแต่ตอนนี้นะคะให้เรารู้ว่าใครที่ทราบว่าตัวเองเนี่ยกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ กินไข่วันละกี่ฟองกินข้าวสวยวันละกี่ทัพพีกดเลขหนึ่งให้ทีค่ะกดเลขหนึ่งให้ทีค่ะใครไม่ทราบกดเลขสองเพราะสิ่งนี้คุณห้ามลืมเด็ดขาดเวลาคุณไปไหนมาไหนเพราะว่าบางทีคุณจะกินเกิน เพราะบางทีคุณจะกินเกินไอ้อย่างคุณพี่เบาหวิวท่านบอกว่าท่านกดเลขหนึ่งท่านไปเที่ยวไหนก็ตามท่านไม่เคยลืมเรื่องโปรตีนตามระยะไตของตัวเอง ท่านไม่เคยลืมโปรตีนตามระยะไตของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ จะรอดจากการฟอกไตก็คือคนที่ทราบว่าตัวเองกินโปรตีนตามระยะไตนั่นแหละจ้ะที่รัก โอเคไหม นะคะยังมี หนึ่งจุดหนึ่ง นะยังมี หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดเลยกินไข่วันละกี่ฟอง จะแลกเปลี่ยนกับปลาเนี่ยแลกเปลี่ยนกับปลาเนี่ยรู้ไหมว่าไข่หนึ่งฟองแลกเปลี่ยนกับปลาได้หนึ่งช้อนช้อนเนี่ยมันโตขนาดไหนทราบไหมถ้าทราบเรื่องราวเหล่านี้กดเลขหนึ่งเลยค่ะคุณพี่จันทราภาคุณพี่ชยันชยาภาคุณพี่เบาหวิวกดเลขหนึ่งสามท่านนะคะคนกดเลขสองคุณหญิงหญิงบอกว่าไม่ทราบ นะคะไม่ทราบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราจะต้องทราบว่าเราจะต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ ศึกษาเพิ่มเติม นะคะมาศึกษาที่เพจของอาจารย์ก็ได้นะคะเพราะว่าใน TikTok เนี่ยอาจารย์ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะมีการที่เราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องโปรตีนตามระยะไตเนี่ยอาจารย์มองว่าเราไปดูที่นู่นเนี่ยสบายใจไปดูจากเพจที่ข้อความที่สำคัญต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าให้เรารู้เลยว่าเรากินโปรตีนตามระยะไตกินไข่กี่ฟองกินปลากี่ช้อนกินข้าวกี่ทัพพีโอเคนะจ๊ะที่รักนะคะระยะสามทานไข่ทานได้สี่ทัพพีไข่หนึ่งฟองใช่เปล่าโอ้ไข่ได้ทานได้กว่ามากกว่านั้นค่ะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะจ๊ะนะคะกดเลขสองเยอะเลยนะคะสำหรับไตระยะที่สองนะคะถูกตามแล้วนะจ๊ะเพื่อนวิจ๋านะคะมีคนทักแล้วจะกลับหรือยัง <laughs> คือว่าอาจารย์สวยมากนะคะก็จะมีคนตามนะคะสามีอาจารย์บอกว่ากลับหรือยังนะคะไลน์มาบอกอาจารย์ยังไม่ตอบเขาเลยนะคะก็เพราะว่าอาจารย์สวยมากนะคะสามีตามเลยนะคะยังอยู่โคราชอยู่เลยนะคะก็กลัวกลับบ้านไปจะดึกพวกเราจะหลับก่อนนะคะก็เลยรีบคุยกับพวกเราก่อนเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือเรื่องโปรตีนตามระยะไตสองค่ะห้ามลืมชนิดของโปรตีน จะต้องกลับแล้วนะคะมีคนตามเพราะว่าอาจารย์สวยมากมีคนตาม <laughs> สองคือชนิดโปรตีนค่ะที่รัก ชนิดโปรตีนค่ะคือหมายความว่า นอกจากไข่จากปลาคุณจะเลี้ยวรสคดเคี้ยวยังไงอาจารย์ไม่อยากให้กินหมูไม่อยากให้กินเนื้อไม่อยากให้กินเครื่องในไม่อยากให้กินอะไรต่างๆอย่าหลุด ไม่ใช่คำว่าอย่าหลุดบ่อยค่ะคืออย่าหลุดถ้าไตระยะสุดท้ายห้ามหลุดถูกไหมนะคะเน้นไข่ขาวเน้นปลาอาจารย์เปิ้ลมากินเนี่ยมีขนมจีนตะกี้เนี่ยโอ้โหคอยังแห้งอยู่เลยน่าจะมีผงชูรสเยอะอาจารย์ก็กินไข่ขาวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้ามเด็ดขาดเรื่องโปรตีน และที่สองคือชนิดของโปรตีนเรื่องอันแรกคือปริมาณโปรตีน ชนิดของโปรตีนอาจารย์เปิ้ลมั่นใจว่าคุณพี่เบาหวิวของอาจารย์ถึงแม้ท่านจะท่องเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็กับสามีของท่านท่านก็ยังควบคุมอาหารตามระยะไตอยู่อาจารย์เชื่อนะคะไตระยะ สาม เอ ต้องคุมโปรตีนไหมต้องคุมเหมือนกันกับพี่สุพีนะคะ สาม เอ นะคะไม่ใช่กินไข่หนึ่งฟองต่อวันนะจ๊ะระยะที่สอง หนึ่ง สอง สาม เอ กินโปรตีนได้ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นหนึ่งกิโลกรัมถ้าอยากทราบรายละเอียดเข้ามาที่เพจนะคะมาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือชุดตำราของอาจารย์เปิ้ลนะคะมีอยู่เจ็ดเล่มตอนนี้ค้างเยอะมากเลยเพราะว่ามีโปรโมชั่นแต่โปรโมชั่นหมดไปแล้วนะคะเจ็ดเล่มราคา สองพัน บาทเอ้ย สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะมีโปรโมชั่นไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็คนจองมาเยอะมากค่ะนะคะผลิตออกไม่ทันก็ใจเย็นๆกันนิดนึงเพราะว่าราคาถูกมากนะคะเพราะกับความรู้ที่อาจารย์มีให้เนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะจ๊ะโอเคค่ะคงจะได้เวลากันแล้วนะคะดื่มน้ำแร่ได้ไหมนะคะดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดนะจ๊ะนะคะแล้วก็อ่านะ ห้ามลืมนะไปไหนก็ตามโปรตีน ตามระยะไตของตัวเองสองโปรตีน ชนิดของโปรตีนก็ห้ามหลุดวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยมีไก่มีเครื่องในมีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดว่าเราเป็นไตระยะสุดท้ายหรือระยะที่ สาม บี สี่ ห้า นะคะเราต้อง จำกัดโปรตีนที่มาจาก ไข่แล้วก็ปลาโปรตีนใสๆสวยๆไตจะได้ไม่ทำงานหนักไตจะได้อยู่กับเรานานๆนะคะทุกคนคนที่เป็นหนึ่ง สอง สาม เอคุณคุมเบาหวานให้ได้คุณคุมหวานคุณคุมมันคุณคุมเค็มนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นประคองให้ค่าไตของคุณไม่ตกไปกว่านี้นะจ๊ะสำหรับ TikTok ที่ถามมานะจ๊ะโอเคหอยแมงภู่ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะคุณแม่แม่นะคะทานไตระยะที่ห้าห้ามทานหอยแมลงภู่เด็ดขาดเลยค่ะปูก็ห้ามนะคะได้แต่กุ้งขาวเล็กเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆในวันนี้ที่อาจารย์เปิ้ลจะแบ่งปันพวกเราจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะพอบอกนะคะก็ขำๆกันนะคะอาจารย์ก็เป็นคนที่สวยมากเพราะว่าสามีจะตามตลอดนะคะไม่หรอกค่ะแต่มันค่ำเกินไปแล้วคนจะกลับบ้านในละธิดารัตน์นะคะเพราะว่าจากนี้ถึงบ้านก็สามสิบกิโลเนี่ยนะคะก็ค่ำเนาะจากอำเภอเมืองไปอำเภอสูงเนินนะคะแต่ว่ากลัวถึงบ้านแล้วจะดึกเพราะนั้นเนี่ยเป็นห่วงพวกเรานะคะกลัวพวกเราจะรออาจารย์นะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะทั้งที่แฟนเพจแล้วก็ TikTok นะคะแล้วก็ใช้อาหารทั้งหมดเป็นโรงพยาบาลก่อนจะกินอะไรให้คิดนะคะว่ากินได้กินไม่ได้อะไรที่ต้องระวังอะไรที่ต้องควบคุมอะไรที่กินได้กินไม่ได้คุณก็หลีกเลี่ยงไปซะเป็นห่วงจริงๆนะคะอาหารของคุณทุกคนเนี่ยขอให้เป็นยานะคะมันตอนนี้หลายๆคนก็มีการปรับพฤติกรรมที่ดีมากๆแล้วก็ให้ไปต่อนะคะอย่าถอยหลังกลับมานะคะไปต่อไปต่อค่ะแล้วก็เอ่อคนที่เพิ่งเริ่มมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะก็ปรับพยายามปรับไปไม่ต้องไปดูว่า คนนั้นทำได้มากมายเราจะทำได้อย่างเขาไหมเขาทำได้เราก็ทำได้โอเคไหมจ๊ะเนาะขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะที่มอบให้อาจารย์เปิ้ลนะคะในปีปีที่ครบรอบอายุห้าสิบสี่ปีของอาจารย์เปิ้ลมีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเองได้มีคุณค่าสำหรับคนอื่นๆนะคะนี่แหละทำให้มันเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจหล่อเลี้ยงนะคะจิตจิตใจของอาจารย์ให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะเพราะว่ามีพวกเราที่อยากจะ ได้รับความรู้จากอาจารย์เปิ้ลนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีเสียงของอาจารย์เปิ้ลจะก้องในหูตลอดนะคะขอบพระคุณมากขอให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตท่องเที่ยวอย่างมีความสุขแต่ก็ต้องจะไม่ลืมในสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลบอกแล้วก็แนะนำเป็นห่วงทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะขอบารมีคุณย่าโมนะคะคุ้มครองปกปักรักษาพวกเราให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะแล้วก็นะคะขอให้อาจารย์เปิ้ลนะคะเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะแล้วก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพผู้ที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพอบรมอีกสามวันนะคะช่วงนี้เดินทางตลอดเลยแต่ก็ระมัดระวังตัวเป็นที่สุดนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะนะคะโชคดีแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย กลับแล้วกลับแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน